นั่งเรือนั่งรถผ่านอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับวัดกัลยาณมิตรนะครับ วรมหาวิหารนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดอรุณนะทุกคนแต่ผมก็ไม่เคยแวะเข้ามานะครับ วันนี้เลยลองแวะมาวัตถุมงคลมีนะครับ สวยด้วยและก็ราคาไม่สูงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมวัตถุมงคลของวัดกัลยาณมิตรนะครับ วรมหาวิหารนะครับ ซึ่งอยู่ ซอยอรุณอมรินทร์หกนะครับ แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีนะทุกคน กรุงเทพมหานครติดตามและรับชมนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก สวัสดีทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหารนะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากวัดอรุณนะทุกคนนะมองเห็นวัดอรุณอยู่นะครับ ที่ผมเคยพาทุกคนไปบ่อยๆนะครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่มานะครับ ผ่านบ่อยนะครับแต่ไม่รู้ ว่ามีวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับวัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหารนะครับ โอ้ชาวต่างชาติก็มาเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ คนมากราบขอพรเยอะมากนะทุกคน ด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบขอพร แล้วก็มีวัตถุมงคลอยู่ด้านในนะครับ อุโบสถก็กำลัง บูรณะอยู่นะทุกคน นี่ครับกำลังบูรณะอยู่ ด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับ ตู้วัตถุมงคลอยู่ตรงนั้นนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดู เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าทางวัดกำลังบูรณะนะครับ นี่ครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับนั่งเรือผ่านบ่อยนะครับแต่ไม่ได้แวะมา
วัดที่ขึ้นตรงนั้นอ่ะที่หนูบอกขาลงขาสั่น สะพานขาลง
เดี๋ยวพาชมวัตถุมงคลครับ นี่คือวัตถุมงคลภายในวัดนะครับ วัดกัลยาณมิตรนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นพระพุทธคันธารธรรมเศรษฐมุนีกไลทอง ปีหกห้านะครับ ห้าพันห้าร้อย นะทุกคนนี่ สวยมากนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ สวยมากนะครับ ก็มีเหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อโตเนื้อทองแดงหนึ่งร้อยเองนะทุกคน สวยมากนะครับ ใครอยากเช่าบูชาก็มาได้นะครับ ที่วัดกัลยา นี่ทุกคนแบบหลวงพ่อโตแขวนหน้ารถนี่สามร้อยเองนะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตชุบเงินนี่สองร้อย เป็นเหรียญที่สวยนะครับ แล้วก็มี เหรียญหลวงพ่อโตชุบทองนี่สองร้อยนะครับ นี่ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าช่างกำลังบูรณะอุโบสถอยู่นะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อโตชุบเงินนี่สองร้อยนี่ก็สวยนะ แล้วก็มีพระกริ่งพระกริ่งหลวงพ่อโตชุบเงินนี่สามร้อย นี่ ก็มีแบบตั้งหน้ารถนะทุกคนหลวงพ่อโตตั้งหน้ารถนี่สี่ร้อยนะครับ ขนาดบูชาก็มี หลวงพ่อโตนะครับ เก้านิ้วกระไหลทองปีหกสามนะครับ ก็เก้าพันห้าร้อยนะครับ เก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีเหรียญช่อนะครับเจ้าสัวปีห้าแปดนะครับ หมื่นสองนะครับ เป็นช่ออย่างนี้นะ นี่ เป็นเหรียญช่อนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโต พระบูชาห้านิ้วขัดเงานี่สามพันห้านะทุกคน ขนาดห้านิ้วนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโตพระบูชาเก้านิ้ว หกพันนะครับ นี่แบบเป็นชุดเลยนะครับ แบบสติกเกอร์ที่ยี่สิบบาทนะครับ โอ้เป็น เหรียญเจ้าสัวนี่ปีห้าแปดนี่สี่ร้อยนะทุกคน แล้วก็มีหลวงพ่อโตหลังยันนกคุ้มนะครับพิมพ์ขุนแผนนะครับนี่หนึ่งร้อยนะครับ พิมพ์ขุนแผนนี่หนึ่งร้อย นี่สวยนะครับนี่ เป็นชุดก็มี นี่เหรียญเท่าไหร่เหรอครับ
สามร้อยหยวน
สองร้อยเหรอครับ
สามสาม
อ๋อสามร้อยนะครับสามร้อยนะสามร้อย
เอาองค์นี้ครับ
เหรียญละสามร้อยนะครับ แล้วก็มีแบบเป็นชุดนะครับ ก็มีทั้งเหรียญและก็ แบบตั้งบูชานะทุกคน นี่ก็คือความสวยงามของวัดกัลยานะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ